การโอนเล่มรถยนต์นะคะก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของรถนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการให้หรือว่าการรับมรดกนะคะซึ่งการดำเนินการอย่างถูกต้องนะคะก็จะช่วยป้องกันปัญหาทางกฎหมายนะคะแล้วก็ความรับผิดชอบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะรวมถึงช่วยให้การดำเนินการของสินเชื่อรถแลกเงินเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะเพราะว่าการโอนรถเล่มรถยนต์นะคะให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของใหม่จะเป็นการยืนยันสิทธิ์ของเจ้าของใหม่ในการครอบครองแล้วก็การใช้งานอย่างถูกต้องนะคะ นอกจากนี้นะคะหากในอนาคตนะคะเกิดเหตุจำเป็นที่ทำให้ต้องใช้เงินก้อนและต้องกู้ขอสินเชื่อรถยนต์นะคะก็สามารถดำเนินการได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปโอนเล่มรถหรือเตรียมเอกสารมอบอำนาจนะคะในคลิปนี้นะคะอุ้มได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์นะคะมาแนะนำไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการโอนรถยนต์ค่าธรรมเนียมและเอกสารการโอนรถยนต์ที่ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะสามารถเตรียมความพร้อมแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนได้อย่างราบรื่นค่ะ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การโอนเล่มรถยนต์หรือการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์นะคะก็คือกระบวนการเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของรถในทะเบียนรถยนต์นะคะจากเจ้าของเดิมเป็นเจ้าของคนปัจจุบันนะคะเมื่อมีการซื้อ การขายการยกให้หรือการรับมรดกรถยนต์นะคะหากไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ได้ถูกต้องและมีการนำรถยนต์ไปใช้ในทางผิดกฎหมายจนมีคดีความนะคะเจ้าของรถยนต์คนเก่าก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่ะนอกจากนี้นะคะการโอนเล่มรถยนต์นะคะยังเป็นการยืนยันสิทธิ์เจ้าของคนใหม่นะคะในการครอบครองแล้วก็ใช้งานรถอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะทำให้เมื่อมีการขอสินเชื่อหรือการซื้อประกันรถยนต์ก็จะสามารถดำเนินการได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปโอนเล่มรถยนต์นะคะหรือว่าทำหนังสือมอบอำนาจค่ะการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์นะคะสามารถทำได้ทั้งหมด2แบบนะคะซึ่งแต่ละแบบนะคะก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันนะคะ1นะคะการโอนรถเปลี่ยนเจ้าของแบบโอนตรงนะคะ การโอนรถเปลี่ยนเจ้าของแบบโอนตรงนะคะก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยค่ะแล้วก็เป็นทางการที่สุดโดยทั้งผู้โอนนะคะก็คือเจ้าของเก่าแล้วก็ผู้รับโอนก็คือเจ้าของใหม่นะคะจะต้องไปดำเนินการพร้อมกันที่กรมขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งในพื้นที่นะคะโดยสิ่งสำคัญของการโอนกรรมสิทธิ์รถแบบโอนตรงนะคะก็คือ รถยนต์คันที่ต้องการโอนเล่มนะคะก็จะต้องมีสภาพตรงกับข้อมูลในคู่มือจดทะเบียนด้วยนะคะจึงจะสามารถโอนเล่มได้ค่ะหากข้อมูลไม่ตรงนะคะก็จะต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลให้ตรงกับสภาพจริงก่อนค่ะนอกจากนี้นะคะการโอนเล่มรถยนต์นะคะยังเป็นการยืนยันสิทธิ์เจ้าของคนใหม่นะคะในการครอบครองแล้วก็ใช้งานรถอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะทำให้เมื่อมีการขอสินเชื่อหรือการซื้อประกันรถยนต์ก็จะสามารถดำเนินการได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปโอนเล่มรถยนต์นะคะหรือว่าทำหนังสือมอบอำนาจค่ะแบบที่2นะคะการโอนรถเปลี่ยนเจ้าของแบบโอนลอยค่ะ การโอนรถเปลี่ยนเจ้าของแบบโอนลอยนะคะ ก็เป็นวิธีที่สะดวกกว่า แต่ก็มีความเสี่ยงสูงกว่าค่ะ โดยวิธีนี้นะคะ ผู้โอนนะคะจะเซ็นเอกสารการโอนและมอบให้กับผู้รับโอนนะคะ ไปดำเนินการเองหลังเสร็จสิ้นการซื้อขาย ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมในกลุ่มเต็นท์รถมือสองค่ะ เพราะว่ามีความสะดวก แล้วก็ประหยัดเวลาในการดำเนินการนะคะ แต่วิธีนี้นะคะจะมีความเสี่ยงมากกว่าการโอนตรงค่ะ เพราะหากเจ้าของใหม่นะคะ มีการนำรถยนต์คันดังกล่าวนะคะ ไปใช้ในทางผิดกฎหมาย ในขณะที่ยังไม่ได้ดำเนินการโอนเล่มรถยนต์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของคนเก่าก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทางกฎหมายแทนค่ะ สำหรับคำถามที่ว่าการโอนรถใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะต้องแบ่งเอกสารโอนรถออกเป็น 3 กรณีดังนี้นะคะ กรณีเอกสารโอนรถแบบโอนตรงนะคะ ก็จะใช้ 1 เล่มทะเบียนรถยนต์นะคะ หรือว่าสมุดคู่มือจดทะเบียนรถยนต์ 2 บัตรประจำตัวประชาชนของผู้โอนและผู้รับโอนพร้อมสำเนา 3 สัญญาการซื้อขายใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษี และ 4 แบบคำขอโอนและรับโอนที่มีรายชื่อผู้โอนและผู้รับโอนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สามารถขอรับได้ที่กรมขนส่งทางบกค่ะ ในส่วนของกรณีที่2นะคะ เอกสารโอนรถให้ญาติหรือผู้รับมรดกนะคะ ก็จะใช้ 1 เล่มทะเบียนรถยนต์ ก็คือสมุดคู่มือจดทะเบียนรถ 2 แบบคำขอโอนและรับโอนที่มีรายชื่อผู้โอนและผู้รับโอนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะสามารถขอรับได้ที่กรมขนส่งทางบกค่ะ 3 สัญญาการซื้อขาย ใบเสร็จรับเงิน และใบกำกับภาษี 4 กรณีเจ้าของเดิมเสียชีวิตนะคะ ก็ต้องมีสำเนาใบมรณบัตรของเจ้าของรถ และคำสั่งศาลหรือพินัยกรรม พร้อมสำเนาที่ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนเจ้าของ และ 5 หนังสือมอบอำนาจ พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจ กรณีที่ 3 นะคะ เอกสารโอนรถแบบโอนลอยค่ะ ก็จะต้องใช้ 1 เล่มทะเบียนรถยนต์ หรือสมุดคู่มือจดทะเบียนรถ 2 บัตรประจำตัวประชาชนของผู้โอนและผู้รับโอนพร้อมสำเนา 3 สัญญาการซื้อขายใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษี 4 แบบคำขอโอนและรับโอนที่มีรายชื่อผู้โอนและผู้รับโอนเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะสามารถขอรับได้ที่กรมขนส่งทางบกค่ะ และ 5 หนังสือมอบอำนาจพร้อมสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจค่ะ เมื่อเราเตรียมเอกสารพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการโอนรถกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับขั้นตอนการโอนรถยนต์นะคะ สามารถดำเนินการได้ที่กรมขนส่งทางบก หรือสำนักงานขนส่งในพื้นที่ โดยจะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 นะคะ ให้ทุกคนเตรียมเอกสารให้พร้อมค่ะ 2 นำรถยนต์ไปตรวจสภาพที่สถานตรวจสภาพรถของกรมขนส่งทางบกค่ะ 3 ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการยื่นคำขอโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ พร้อมเอกสารประกอบและชำระค่าธรรมเนียมค่ะ 4. หลังดำเนินการเสร็จแล้วนะคะ ให้รอรับเล่มทะเบียนที่เปลี่ยนชื่อเจ้าของเรียบร้อยแล้ว พร้อมใบเสร็จรับเงิน เครื่องหมายการเสียภาษี และแผ่นป้ายทะเบียนรถค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 15 วันทำการในการรอเล่มนะคะ และหลังจากที่ยื่นเรื่องโอนรถเสร็จแล้วนะคะ จะต้องมีการแจ้งนายทะเบียนภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่โอน หากไม่ดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะมีโทษปรับสูงสุด 2,000 บาทค่ะสำหรับคำถามที่ว่าโอนรถยนต์ได้ที่ไหนบ้างนะคะสำหรับคนที่ต้องการโอนรถยนต์นะคะ สามารถดำเนินการได้ที่สำนักงานขนส่งในพื้นที่ดังนี้นะคะสำหรับสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครนะคะ ตรงนี้สำหรับรถยนต์ที่มีทะเบียนกรุงเทพ หรือคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะ โดยมีทั้งหมด 5 แห่ง ได้แก่ 1. สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 บางขุนเทียน 2. สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 ตลิ่งชัน 3. สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 สุขุมวิท 4. สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 4 หนองจอก และ 5 สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ 5 จตุจักร สำหรับสำนักงานขนส่งจังหวัดนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับเจ้าของรถและรถยนต์ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถเข้าไปดำเนินการยังสำนักงานขนส่งประจำจังหวัดที่อยู่อาศัยได้เลยค่ะและสำหรับสำนักงานขนส่งจังหวัดตามที่ระบุไว้ในคู่มือจดทะเบียนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะสำหรับผู้ที่ไม่รู้ว่าจะไปโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ที่ไหนดีนะคะ ตรงนี้ก็สามารถดำเนินการที่สำนักงานขนส่งที่ระบุไว้ในคู่มือจดทะเบียนได้เลยค่ะ การโอนเล่มรถยนต์นะคะ ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้ยืนยันกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของให้กับผู้รับโอน แล้วก็ช่วยป้องกันสิทธิ์ทางกฎหมายของทั้งผู้โอนแล้วก็ผู้รับโอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ความสำคัญกับการเตรียมเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้พร้อมค่ะ เพื่อให้ขั้นตอนการดำเนินการเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่ดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ และต้องการจำนำทะเบียนรถยนต์เพื่อรับเงินก้อนมาหมุนเวียนใช้จ่ายในยามจำเป็นนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อมูลเนื้อหาที่อุ้มมาฝากนะคะ หากมีประโยชน์นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเวลามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ในส่วนของคลิปนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ